Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เพื่อไทยก้าวไกล แตกแถว บทพิสูจน์พลังดูดภูมิใจไทย 12 งูเห่าจากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ที่โหวตสวนมติพรรครับร่างพรบงบ66 เป็นสิ่งที่สะท้อนภาพชัดของพลานุภาพที่ภูมิใจไทยสามารถดูดเด็กนายเก่า ดักทางแลนด์สไลด์เพื่อไทยได้ หลังการลงมติร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อช่วงเวลา 1:08 น.ของวันที่ 3 มิถุนายน ทำให้ได้เห็นภาพของขั้วการเมืองที่ชัดเจนมากขึ้นจากการลงมติ รับหลักการ 278 เสียง ไม่รับหลักการ 194 เสียง งดออกเสียง 2 เสียง แน่นอนว่าผู้ที่ออกเสียงสนับสนุนคือสสฝั่งรัฐบาล และผู้ไม่สนับสนุนคือสสฝ่ายค้าน พ่วงกับ 1 เสียงจากฝั่งรัฐบาล คือ นิยม วิวันธนดิษฐกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ แต่หากนับตัวเลขสสที่มีอยู่ของสภาและปฏิบัติหน้าที่ได้ 477 คน แบ่งได้เป็นฝ่ายค้าน 208 คน ฝ่ายรัฐบาล 269 คน ทว่าผลการลงมติรับหลักการเสียงหนุนฝั่งรัฐบาลพบว่าได้เสียงเพิ่ม เมื่อตรวจสอบผลการลงมติแบบเรียงคน พบว่ามีสสฝ่ายค้านถึง 12 คนที่โหวตสวนมติพรรคเทคะแนนให้ฝั่งรัฐบาล คือ พรรคเพื่อไทยจำนวน 7 คนได้แก่ จักรพัฒน์ ชัยสาร สสอุดรธานี จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สสศรีสะเกษ ธีระไตรสรณกุล สสศรีสะเกษ ผ่องศรีแซ่จึง สสศรีสะเกษ นิยมช่างพินิจ สสพิษณุโลก วุฒิชัย กิตติธเนศวร สสนครนายก สุชาติพินโย สสนครราชสีมา พรรคก้าวไกล 4 คน ได้แก่ ขวัญเลิศ พานิชมาศ สสชลบุรี คารมพลพรกลาง สสบัญชีรายชื่อ พีระเดชคำสมุทร สสเชียงราย เอกภพเพียรวิเศษ สสเชียงราย พรรคประชาชาติ 1 คน คือ อนุมัติ ซูสารอ สสปัตตานี พรรคประชาชาติ การปรากฏร่างอย่างเป็นทางการของสสงูเห่าจากขั้วฝ่ายค้านในการลงมติรับร่างพรบงบประมาณปี 2566 ถือเป็นการตอกย้ำให้เห็นพลานุภาพของพลังดูดขั้วภูมิใจไทยที่เอาชนะนายเก่าทักษิณชินวัตรได้แบบชัดเจน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ